บ้านและสวนทีวีสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ในซีรีส์ของ ASEAN Home Tour นะครับบ้านหลังนี้อยู่ในมาเลเซียนะครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ renovate สำหรับครอบครัวใหญ่ที่มีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบถ้วนนะครับแล้วก็อยู่สบายมากๆ
บ้านหลังนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะของบ้านที่มีบรรยากาศแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยคล้ายๆกับบ้านในเมืองไทยคือเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ที่อยู่ในหมู่บ้านในแถบชานเมืองของเมืองหลวงการ renovate เนี่ยก็ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยจากที่เคยปิดทึบโปร่งโล่งสบายขึ้นถึงแม้ว่าตัวบ้านจะมีขนาดเล็กแต่ก็สามารถที่จะบรรจุสมาชิกในบ้านได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็สบายขึ้นด้วยซ้ำไปตรงนี้
ช่วงบ้านสวย Living ASEAN ร่วมกับบ้านและสวนทีวี เราจะพาคุณผู้ชมไปเยือนบ้านสวยเก้าหลังในภูมิภาคอาเซียน กับแคมเปญ ASEAN Home Tour สนับสนุนโดย Daikin ที่จะพาทุกคนนะครับ ไปชมบ้านสวยหลากสไตล์ทั้งในไทย มาเลเซียและอินโดนีเซีย ซึ่งออกแบบให้อยู่สบาย ตอบโจทย์สภาพภูมิอากาศแบบ tropical ในภูมิภาคของเรากันครับ แต่จริงๆแล้วพอเรามองอ่ะไม่ต่างจากบ้านเราเลยเนาะก็เนาะ
ครับ
รู้สึกว่า
เหมือนกันมากๆครับ
บรรยากาศด้วย สไตล์การใช้ชีวิตไม่ต่างกันเลยอ่ะ
ใช่ครับจอดรถหน้าบ้านเหมือนกันเลยครับ
ใช่ บ้านเบิร์นอะไรก็คล้ายๆกัน นี่เลยใช่ไหมฮะหลังนี้ที่เราจะมา
เจอแล้วครับหลังนี้เลยครับ
โอเคครับ มาถึงแล้วหลังนี้เลยใช่ไหมฮะพี่ก้อ
ใช่แล้วครับบ้านเนี่ยไม่มีรั้วเลย
นั่นน่ะสิฮะ
หลังนี้แหละ
หลังอื่นเขามีรั้วกันหมดหลังนี้ไม่มีรั้ว
<laughs> ใช่ครับ
โอ้พิเศษมากแต่ว่าดูแล้วหน้าตาน่าสนใจมากคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่า
ครับ
ขออนุญาตครับ
ครับผม
โอ้ น่าอยู่มากครับพี่ก้อ
ครับพี่โบ
คุณผู้ชมครับบ้านวันนี้นะครับเรายังอยู่ในบ้านสวยที่มาเลเซียอยู่นะครับแล้วก็ยังอยู่กับพี่ก้อเหมือนเดิมนะครับบ้านที่นี่มีความคล้ายกับบ้านในเมืองไทยมากเลยนะพี่ก้อเนาะ
ใช่ครับพี่โบเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันก็เป็นบ้านทาวน์เฮาส์เหมือนที่เราอยู่กันที่ประเทศไทยเนี่ยแหละแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ชานเมืองของกัวลาลัมเปอร์
ครับ ครับ
ความต่างของมันกับทาวน์เฮาส์ที่เมืองไทยเนี่ยจะมีนิดหน่อยก็คือที่นี่เนี่ยจะเป็นทาวน์เฮาส์แบบเก่า ซึ่งหน้ากว้างเนี่ยจะกว้างถึง 6 เมตรกว่าเลยทีเดียวครับถ้าปกติเราจะเป็นประมาณ
โหครับครับ
4 เมตรเนาะ
บ้านเราจะแคบหน่อย
ใช่เราจะแคบหน่อยเราจะเห็นว่ามันค่อนข้างโอ่โถงแล้วก็ความลึกเนี่ยก็จะประมาณ
อืม ครับ
20 เมตรเลย
อ๋อไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้าแคบแต่ว่าลึกเข้ามาอย่างนี้เลย
ใช่แล้วครับ
ครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าบ้านหลังนี้จริงๆเจ้าของบ้านเขาอยู่กันเรียกว่าครอบครัวใหญ่เหมือนกัน
ครอบครัวใหญ่เลย
เป็นบ้านพื้นที่จำกัดที่มีการแบ่งสรรปันส่วนเนี่ยส่วนต่างๆได้อย่างเหมาะสมมากๆนะครับงั้นเราเริ่มจากส่วนหน้านี้ก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือบ้านรีโนเวท
ใช่ครับ บาร์โนเวทใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
งั้นเอาส่วนหน้านี้ก่อนเลยครับพี่ก้อครับพี่ก้อรู้สึกว่าเขามีการทำอะไรเพิ่มเติมให้มันเข้ากับฟังก์ชันการใช้งานบ้าง
เรารู้แล้วว่าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของมันเนี่ยก็จะไม่ต่างจากบ้านทาวน์เฮาส์ที่ประเทศไทยเลยครับ
ครับ
ก็คือ
อืม
ความทึบที่ใจกลางของบ้าน เนื่องจากว่าหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีหน้าต่างน้อย
ครับ
หลังบ้านก็มีหน้าต่างน้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
อืม
แนวความคิดหลักของการออกแบบแล้วก็รีโนเวทบ้านนี้เลยเนี่ยก็คือการเพิ่มแสงสว่างเข้าไปในบ้าน
ครับ
ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ตรงกลางของบ้านเลยแต่นี้เราดูกันที่หน้าบ้านก่อนเนาะเราก็จะเห็นว่า
อืม ครับ
เดิมเนี่ยก็จะจินตนาการได้ว่ามันจะเป็นกำแพงเนาะกำแพงผนังทึบปกติ
อืม ตรงเนี้ยทึบแน่นอน
ใช่ทึบแน่นอนครับ
งั้นเราลองมานั่งดูนะพี่ก็เอาบรรยากาศเหมือนเจ้าของบ้านนั่งแบบชิลๆอยู่หน้าบ้านพอมีแสงแล้วมันรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งแล้วมันน่านั่งขึ้นนะพี่ก้อเนาะ
ได้เลย ครับผม ใช่ครับเขาก็จัดวางที่นั่งตรงที่ที่เขา renovate พอดีเลยเนาะก็คือทำให้มันกลายเป็นผนังกระจกทั้งหมดแล้วก็ออกแบบ
ครับ
Pocket Park เล็กๆข้างหน้าบ้านของตัวเองซึ่งแต่เดิมเนี่ยบ้านทั่วไปก็จะไม่มีแน่นอนครับพี่โบ
อืม ครับ ครับแต่ที่สำคัญก็คือพอมันเป็นกระจกแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้บ้านเนี่ยมันดูโป๊เปลือยก็คือด้านนอกสามารถมองเข้ามาเห็นด้านในได้
ครับ ใช่ครับ
เราก็เลยจะได้เห็นแบบนี้ใช่ไหมเป็น facade ใช่ไหมพี่ก้อ
ใช่ครับก็เป็นไอเดียของบ้านหลังนี้เลยอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆนะครับก็คือเพิ่ม
ครับ
facade ขยับออกไปนิดนึงแล้วก็ก่อเป็นอิฐที่โปร่งซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยยังมองเห็นเพื่อนบ้านได้บ้างนะครับแต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็จะมองเห็นข้างในได้ยากหน่อยครับ
อืม ครับ ช่วยพรางสายตาแต่ว่าทั้งลมแล้วก็แสงยังสามารถเข้ามาได้อยู่
ใช่แล้วครับ
กลายเป็นพื้นที่ตรงนี้ชิลเลยอ่ะอันนี้ฝากเป็นไอเดียนะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วตัวหมู่บ้านเขาเหมือนบ้านเรามาก
ครับ
บ้านเราก็ทำแบบนี้ได้
ใช่
แล้วก็ปัญหาอย่างที่พี่ก้อบอกทาวน์เฮาส์เนี่ยแสงมันจะน้อยจริงเพราะตัวบ้านไม่ค่อยมีหน้าต่างหรอกทำแบบนี้ถือว่าทำให้ตัวบ้านมันน่าอยู่มากขึ้น
ครับ
แสงจัดเต็มเลยนะครับอ่ะทีนี้พาไปดูส่วนต่างๆกันต่อดีกว่า
ครับผม
มาครับพี่ก้อ จริงๆต้องบอกว่าบ้านนี้เนี่ยพื้นที่ส่วนกลางเขาโหเขาจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวบ้านเขาส่วนกลางเนี่ยจะเป็นแบบ open plan เลย
ครับผม
แล้วเรื่องแสงเนี่ยสำคัญจริงเราสังเกตว่าเนี่ยไฟเขาทั่วบ้านนะพี่ก้อเนาะ
อืมครับผม
ทุกจุดเรียกว่าสว่างไสวและทำให้บ้านมันดูโปร่งโล่งขึ้นมาด้วย
ใช่ครับก็เป็นเรื่องของการใช้สีของบ้านด้วยก็จะเป็นสีออกครีมครีมทำให้ดูสว่างเนาะรวมไปถึงวัสดุพื้นก็ใช้แบบง่ายๆกระเบื้องที่ดูแลรักษาง่ายกระเบื้องสีอ่อนซึ่งพอเราดูฟังก์ชันของบ้านเนี่ยที่จริงก็จะไม่ต่างจากบ้านก่อน
ครับ ครับ
renovate มากเท่าไหร่นะครับก็คือมีโซนนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านถัดมาเป็นโซนรับประทานอาหารก่อนที่เดี๋ยวเราจะเติมไปที่ครัวด้านในเนาะแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยเนี่ยก็คือการรื้อฝ้าออกแล้วก็เปิดให้ตรงนี้กลายเป็น
ครับ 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 อืม
double space
ครับ
สูงไปถึงฝ้าเลย
เออ
แล้วก็ที่ฝ้าเนี่ยก็มีการเจาะสกายไลท์เพื่อนำแสงสว่างจากข้างบนลงมาที่กลางบ้านครับ
ครับผม
ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้เนาะแต่ว่าในเรื่องที่จำกัดแล้วเนี่ยก็เลย
อืม
มีการ แบ่งพื้นที่ตรงนี้พอได้รับแสงแล้วเนี่ยก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ หรือว่าทางถัดมาก็จะมีโซนต้นไม้เล็กๆอยู่ในกลางบ้านครับ
จริงเป็นไอเดียที่น่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยเขาเจาะเป็นช่องเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ลงดินได้จริงๆ
ครับ
แล้วตรงนี้พอมันมีแสงก็คือต้นไม้ก็สามารถขึ้นได้จริงๆนะครับตรงนี้ถือว่าโปร่งโล่งจริงๆพอมันเป็นพื้นที่แบบ
ใช่ครับ
double space ขึ้นไป
ครับผม
แล้วตรงเนี้ยพอมันมีพื้นที่ว่างนะคุณผู้ชมเขาก็เลยทำเป็นเหมือนกับโซนทำงาน
ใช่ครับ
นะครับผมดูตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชมฮะ แค่มีพื้นที่นะเอาโต๊ะมาตั้งมีตู้เนี่ยมันก็กลายเป็นพื้นที่ทำงานขึ้นมาอะไรตรงเนี้ยริมทางเดินขึ้นซึ่งเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าเนาะพี่ก้อนเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากแสงธรรมชาติเหมือนกันนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ก็จะมีสกายไลท์นำแสงลงมาเหมือนกัน
ครับ จริง
พื้นที่ทำงานเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในมุมบันได แต่ก็ไม่อึดอัดและก็ไม่อับทึบเลยครับ
ครับ ซึ่งฝั่งนั้นก็ยังเก็บของได้ด้วย
ใช่ ก็เป็นมุมข้างๆบันไดเหมือนกันเนาะพี่โบก็เลยอาจใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ซะเลยเก็บของอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่ก็ยังดูเรียบร้อยอยู่ครับ
จริงคือต้องย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมว่าบ้านนี้เขาอยู่กันหลายคนจริงๆนะครับเป็นครอบครัวใหญ่เพราะฉะนั้นการที่เขามีพื้นที่แล้วก็จัดเก็บได้เรียบร้อยแบบนี้ผมถือว่าเขาเก่งมากแล้วนะ
ครับผม เก่งมาก
ใช่เรียบร้อยมากทีนี้ไปดูในส่วนของห้องครัวแล้วก็แพนทรีดีกว่า
ครับ ครับผม
นะครับก็ลึกเข้ามาตรงนี้ คือเป็นห้องครัวที่น่าใช้งานมาก
โซนครัวของบ้านนี้เนี่ยก็เป็นโซนครัวเดียวกับบ้านหลังก่อนรีโนเวทเหมือนกันนะครับก็คือฟังก์ชันหรือว่าระบบท่อระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็พร้อมอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มมากมายรวมถึงตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยห้องหนึ่งเนาะ
ๆครับ อืม ครับ
แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านมากขึ้น ก็คือการมีช่องเปิดตรงนี้นะครับเป็นหน้าต่างที่เปิดออกไปหลังบ้านได้ ซึ่งถ้าเราเปิดหน้าบ้านแล้วเนี่ยอากาศมันก็จะไหลเวียนนะครับไม่ทำให้พื้นที่เนี่ยอึดอัดเลยครับ
อืม ครับผมดีมากแล้วนี่เขามี2ซิงค์เลยนะเพราะฉะนั้นโอ้ทำงานกันสบาย2ซิงค์2เตา
อ่า ครับ <laughs> เต็มที่ครับ
<laughs> บอกแล้วว่าคนอยู่กันเยอะ เต็มที่ไปเลยแล้วก็พื้นที่การใช้งานเนี่ยสะดวกโล่งสบายตรงนี้ก็ยังมีแบบเป็นที่นั่งนะพี่ก้อนเนาะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเผื่อว่าเราสามารถทำอาหารนั่งคุยหรือจะทานข้าวตรงนี้ก็ได้
อ่า ใช่ครับ ตอนเช้าๆเร่งรีบเนาะก็นั่งง่ายๆกันยังไม่ต้องไปที่โต๊ะรับทานอาหารก็ได้ก็เตรียมแผนที่ทานกาแฟแล้วก็ไปทำงานได้ครับ
อืม เนี่ยยิ่งรู้สึกว่าเป็นทาวน์เฮาส์ที่น่าอยู่มากอะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไอเดียต่างๆเหล่านี้นะครับปรับใช้ที่บ้านของเราที่เมืองไทยได้เลยนะครับผมว่าไม่ต่าง
เราจะรู้สึกเลยว่าครัวกับพื้นที่รับประทานอาหารแล้วก็พื้นที่นั่งเล่นเนี่ย ไหลเชื่อมเป็นพื้นที่เดียวกันรู้สึกเป็นพื้นที่เดียวกันมากๆเพราะว่าประตูบานเลื่อนกระจกตรงนี้เนี่ยถ้าเราเปิดออกสุดแล้วมันก็จะสุดราวกับว่าเป็นห้องเดียวกันแต่ว่า
ครับ อ๋อลองดูได้ไหมพี่ก็
ได้ครับ
อ๋อแล้วสามารถที่จะแบ่งโซนได้เผื่อจะเปิดแอร์เปิดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็ถ้าเกิดทำอาหารหนักๆเนี่ยก็คงเป็นการกันกลิ่นกันเสียงได้ด้วยครับ
อ๋อจริงจริงก็แบ่งพื้นที่ไปเลยเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ครับ
โอเคครับ ถือว่าฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนคือ ผมรู้สึกว่าจริงๆมาเลเซียกับเมืองไทยเนี่ยสภาพอากาศคล้ายๆกันนะฮะ
ครับผม
ฝนแดดต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบต่างๆในเรื่องของแสงเรื่องของอากาศเนี่ยผมว่าใช้ที่บ้านเราก็ได้เหมือนกันเทคนิคแบบนี้
ครับ ครับ
ทีนี้ขออนุญาตไปดูชั้น2กันต่อดีกว่าพี่ก็
ได้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันดีกว่านะครับแต่ว่าตรงนี้อยากให้พี่ก้อพูดถึงตัวบันไดนิดหนึ่ง
ก็คือบันไดเนี่ยก็เป็นบันไดชุดเดิมของบ้านเลยเนาะแต่ว่าราวกันตกก็ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยการใช้เนี่ยแหละตะแกรงเหล็กเนาะทำให้ดูโปร่งนะครับเข้ากับไอเดียการออกแบบอื่นๆของบ้านครับ
ครับ อืม ครับ ครับแล้วโบเห็นนะไอ้พวกตะแกรงเนี่ยเขาสามารถที่จะแขวนรูปหรือว่าพอมาอยู่ตรงโซนของห้องทำงานเนี่ยมันสามารถตกแต่งได้อีกจากตะแกรงตรงนี้
ใช่ทำได้เลยใช่ครับจะแขวนต้นไม้แขวนอะไรก็ได้เลยครับแล้วก็วัสดุเป็นที่ราคาไม่แพงสามารถทำได้เลยครับ
ใช่ จริง พื้นก็พื้นปูนธรรมดาเลยแต่ว่ามันดูดิบแล้วมันก็ดูเท่ด้วยนะครับ
พื้นปูนธรรมดาเลยใช่ครับ ครับ
ขออนุญาตนะครับ ในส่วนของตะแกรงเนี่ยมันก็ลามมาจนถึงราวกันตกตรงนี้ด้วยเนาะพี่ก้าวเนาะ
ใช่แล้วครับทำให้เป็นหนึ่งเดียวกันเนาะแล้วก็พอเขาทำให้กลายเป็นคอร์ดตรงกลางแล้วเนี่ยเขาก็ทำสะพานเชื่อมบ้านทั้งสองฝั่งเพื่อให้เชื่อมพื้นที่ใช้สอยกันครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเมื่อเขา renovate แล้วเนี่ยเมื่อทำให้ตรงกลางกลายเป็นคอร์ดที่นำแสงสว่างลงมาเขาก็ได้ทำสะพานเชื่อมทั้งสองฝั่งของบ้านครับ
อืม
ทีเนี้ยพอเราขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าช่องแสงเนี่ยมีมากมายเลยแล้วก็
ครับ ใช่
ข้างบนเนี่ยกรุด้วยแผ่นโพลีคาร์บอเนตที่ประเทศไทยก็มีครับพี่โบ
ครับ
ครับ
คือวัสดุทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยบ้านเราก็มีขายหมด
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือดูแล้วราคาก็ไม่น่าสูงมากนะพี่ก้อนเนาะ
ใช่ครับ
นะครับใช้งานดีแล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็ชั้น2เนี่ยผมรู้สึกว่าพอมันมีทางเชื่อมแบบเนี้ยมันดูเก๋มากเลยครับแปลนชั้น2จริงๆแล้วมีห้องนอนอยู่กี่ห้องครับพี่ก้อน
บ้านหลังนี้เนี่ยแต่เดิมนะครับจะมีห้องนอนชั้นบนเนี่ยทั้งหมด3ห้อง
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นพื้นเป็นทึบหมดเลยนะครับไม่มีโปร่งๆแบบนี้พอปรับปรุงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะพื้นจะหายไปบางส่วนเนี่ยแต่ห้องนอนได้กลับเพิ่มมาเป็น4ห้องเลยครับเพราะว่าตามจำนวนสมาชิกที่ต้องการเนาะแต่ว่าทำให้รู้สึกไม่อึดอัดเลย
ครับ พื้นที่หายไปแต่ได้ห้องนอนเพิ่มเข้ามานี่น่าสนใจนะ
ครับ
ไม่งั้นตรงนี้อาจทำเอาพูดตรงๆถ้าตรงนี้เราไม่ได้เจาะช่องนี่คือได้อีกหนึ่งห้องเลยนะพี่ก้อนเนาะ
ครับผม
แต่การที่เขาเลือกเจาะแบบนี้มันก็เพิ่มมิติเพิ่มอารมณ์ความรู้สึกในการอยู่อาศัยที่มันไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไป
ครับ
ถึงที่จะไม่ได้ใหญ่แต่ว่าเขามีพื้นที่แบบทำที่นั่งเล่นทำทางเชื่อม
ครับ
น่าสนใจมากเลยนะพี่ก้อนเนาะ
ครับสบายเล็กๆแต่ว่ายังได้เพิ่มกระบะต้นไม้เป็นข้างหลังที่โผล่ขึ้นมาก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ คือทุกจุดเขามีต้นไม้หมดเลยอ่ะแล้วเขาก็ปล่อยภูด่างเนี่ยให้เลื้อยไปตามเนี่ยเป็นตะแกรงตัวนี้ก็ดูธรรมชาติดีเหมือนกันง่ายเลย
ใช่ ครับผม
พี่ก้อฝั่งนี้เขามีกระจกด้วยอ่ะเนาะ
ใช่ครับเป็นหน้าต่างออกมาจากห้องนอน
อ๋อขอไปดูข้างในหน่อย
ใช่ครับ
ปกติเราจะรู้สึกว่าหน้าต่างเนี่ยมันจะต้องเป็นหน้าต่างที่เปิดออกไปนอกบ้านนะพี่ก้อนเนาะแต่อันเนี้ย
ใช่ครับแต่ว่าบ้านนี้
เปิดไปแล้วก็แต่มันก็ดีคือเราสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนด้านล่างได้
<laughs> ใช่ครับ
โหดีเลยครับขออนุญาตปิดก่อน นี่พามาดูห้อง Master Bedroom ครับ
ครับผม
ห้องนี้เข้ามาเนี่ยว้าวมากพี่ก็คือเราไม่คิดว่าเราจะเห็นห้องที่มีพื้นที่กว้างขนาดเนี้ย
อืม
ห้องนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้พี่ก้อนเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
ก็ห้องนี้เนี่ยเป็นห้อง Master Bedroom ของคุณพ่อคุณแม่เนาะบ้านนี้เนี่ยเขาอยู่สมาชิกกันอยู่5คน
ครับ ครับ
คือพ่อแม่แล้วก็ลูกๆ3คนแนวความคิดที่บอกเนี่ยก็คือลูกๆทุกคนจะต้องมีห้องนอนเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นก็จะห้องลูกก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ฝั่งนี้เป็นห้องของพ่อแม่ ทำยังไงให้เขาเนี่ยได้เชื่อมถึงกันก็คือเขาก็เลยใส่หน้าต่างเข้ามาอยู่ภายในบ้าน
อืม
พอเมื่อเปิดปุ๊บก็เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันได้ แล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งก็คือมันก็จะทำให้เกิด ventilation หรือว่าการไหลเวียนของอากาศเนี่ยทั่วตลอดทั้งบ้านเลยด้วยครับพี่โบครับ
ครับผม จริงพอรู้สึกว่าห้องนี้มันโปร่งมากฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างฝั่งนี้เขาก็มีการเจาะช่องมองไปเป็นหน้าบ้านพอดี
ใช่ครับ
แล้วก็พื้นที่เนี่ยโหคือแบบจัดเต็มมากสำหรับห้อง master bedroom อ่ะมีพื้นที่วางตู้หรือว่ามีเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นได้
ครับ
แล้วก็จะมีโซนนู้นเนี่ยเป็นเหมือนกับมุมที่เราสามารถที่จะเป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่ครับ
หรือสามารถนั่งทำงานก็ได้นะพี่ก้อนเนาะ
ครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำ
นี่แหละ
ว้าวมาก
ไฮไลท์มากครับคือเนี่ยห้องน้ำมันใสกิ๊บทีแรกเข้ามาแบบเฮ้ยแล้วเข้าห้องน้ำกันมันจะโป๊ไหมขออนุญาตเข้าไปดูเลยนะพี่ก้อนนะ
ๆครับ ครับผม
คือนี่คือไฮไลท์ของห้องนี้จริงๆคุณผู้ชมคือเปิดมาแล้วแบบเฮ้ยเราโป๊ไหมจะโป๊ไหมแต่แบบสังเกตดีๆมันมีม่านอยู่เนาะ
มีม่านก็เป็นส่วนตัวได้บ้างไม่ต้องเปิดตลอดเวลาปกติห้องน้ำในห้องนอนก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนาะแต่ว่าที่พิเศษของที่นี่เนี่ยก็คือสกายไลท์อีกแล้ว
ครับ ครับ อืม
แล้วก็การปลูกต้นไม้ที่อยู่ภายในห้องนะครับโดยเฉพาะห้องน้ำเนี่ยที่ต้องการ
ครับ
มีลดความอับชื้นเพราะงั้นสกายไลท์ที่นำแสงสว่างลงมาเนี่ยมันก็ช่วยลดความอับชื้นในตรงนี้ได้
ครับ อืมจริง
แล้วก็ด้วยความกว้างด้วยความอะไรก็จะทำให้รู้สึกสบายมากขึ้นครับ
ครับผมเห็นเลยว่าบ้านเนี้ยอย่าให้มีแสงนะมีแสงปุ๊บเขาต้นไม้ลงเลยนี่คือเขาตั้งใจไว้อยู่แล้วอะทุกมุมเขามีสวนที่มันเป็นสวนได้หมดเลยอะฮะและกระจกมันก็เนาะมันทำให้ห้องมันดูโปร่งแล้วก็ทำให้ห้องดูกว้างขึ้นด้วย
<laughs> ใช่ครับ
พอถ้าตรงนี้เป็นผนังทึบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าห้องมันแคบลงเนาะพี่ก้อนเนาะ
ใช่ครับ
แต่ไม่
ก็ยิ่งทำให้ห้องนอนเนี่ยกว้างขึ้นด้วยอีกด้วยเหมือนกัน
ครับ อ่า เราเลือกเข้าห้องไหนดีพี่ก็โอเคครับ
เอาห้องนี้เลยก็ได้ครับผม
ห้องนี้ก็มีกระจกมองข้างล่างได้เหมือนกัน
ครับ
ทุกห้องเขาพยายามจะเปิดให้ได้มากที่สุดเลยเนาะพี่ก้อนเนาะ
ครับผมพอเปิดเชื่อมไปถ้าเรามองจากตรงนี้เนี่ยก็เห็นคนใช้ชีวิตข้างล่างเห็นพ่อแม่อะไรนะครับไม่ตัดขาดจากกันครับ
ครับ อื ม ที่เขา renovate มาแล้วหน้าต่างเยอะช่องแสงเยอะแล้วก็ดูไม่ได้อึดอัดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืมนี่ก็เป็นห้องนอนลูกอีกหนึ่งห้อง
ครับผม
นะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ก้อสำหรับการออกแบบเขา
ตำแหน่งห้องเนี่ยก็จะอยู่คล้ายๆเดิมก่อนที่จะ renovate แต่ว่าพอ
ครับ
renovate แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าปรับผนังทางนี้ให้เป็นกระจกใสหมดเลยเนาะแล้วก็ทำให้เป็นหน้าต่างเปิดออกไปได้แล้วเราก็จะเห็นว่าเพดานเนี่ยสูง
อืม ครับ ครับ
ติดพัดลมเพดานด้วยเพื่อให้บางทีไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ครับก็นอนสบายได้เหมือนกัน
อืม จริงเห็นทุกห้องเขาจะมีติดพัดลมหมดเลยเพราะอย่าลืมว่าจริงๆมาเลกับเมืองไทยอากาศคล้ายกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ก็คือร้อนชื้น
ใช่ครับ
และสังเกตว่าเขาจะมีเหมือนกับเป็นบล็อกอิฐที่เป็นช่องอากาศด้วยฮะ
ใช่ครับก็เนี่ยแหละเป็นช่องที่เอาไว้ระบายอากาศได้เนาะแล้วก็วัสดุธรรมดาเลยเมืองไทยก็มีนะครับเวลาอากาศร้อนมันถ่ายเทขึ้นข้างบนเนี่ยเราก็อย่างที่บอกว่าไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศก็ได้ครับ
ครับ อืมใช่ ครับ ครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือไม่ว่าห้องจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยเพดานเขาสูงหมดเลยนะพี่ก้อนเนาะ
ใช่ครับใช่ก็คือเพื่อให้อากาศร้อนเนี่ยมันขยับตัวขึ้นข้างบนเพื่อให้ข้างล่างเนี่ยยังสบายอยู่
ครับ และนี่ก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับในซีรีส์ของ ASEAN Home Tour นะครับซึ่งเราบอกว่าน่าอยู่มาก homey มาก
ครับ
หลังจากที่เราได้เดินดูบ้านหลังนี้ไปแล้วนะครับอยากให้พี่ก้อได้พูดแล้วก็สรุปถึงบ้านหลังนี้นิดนึงครับ
ครับผมก็บ้านหลังนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะของบ้านที่มีบรรยากาศแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยคล้ายๆกับบ้านในเมืองไทย
ครับ
ก็คือเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ที่อยู่ในหมู่บ้านในแถบชานเมืองของเมืองหลวงนะครับก็การ renovate เนี่ยก็ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยจากที่เคยปิดทึบก็
ครับ
โปร่งโล่งสบายขึ้นแล้วก็อยู่สบายนอกจากนั้นเนี่ย
อืม
ถึงแม้ว่าตัวบ้านจะมีขนาดเล็กแต่ก็สามารถที่จะบรรจุ
อืม
สมาชิกในบ้านได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการทุบพื้นเพื่อจะเปิดพื้นที่ให้โปร่งโล่งเนี่ยแต่ว่าการอยู่อาศัยก็ยังอยู่ร่วมกันได้อยู่ดีแล้วก็สบายขึ้นด้วยซ้ำไปอย่างนี้ครับ
จริงครับเห็นด้วยกับพี่ก้อผมรู้สึกว่าที่นี่เขามีการแบ่งสรรพื้นที่กันได้อย่างลงตัวมากอะ
ครับ
พื้นที่ส่วนกลางก็คือโล่งกว้างขวางทำกิจกรรมได้มากมายไม่น่าเชื่อว่าพื้นที่ขนาดนี้เขาจะมีพื้นที่ที่ใช้สอยได้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็วัสดุต่างๆผมรู้สึกว่าเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายๆบ้านเราก็หาได้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับถือว่าเป็นวัสดุที่ไม่ได้มีราคาแพงมากผมว่าไอเดียของบ้านหลังนี้เนี่ยสามารถไปปรับใช้ที่บ้านของคุณผู้ชมได้เลยด้วย
ใช่ครับ
นะครับและนี่ก็เป็นบ้านสวยหนึ่งหลังนะครับในซีรีส์ของ ASEAN Home Tour ของเราในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามนะกันว่าครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับบ้านสวยยังมีอีกเยอะรอติดตามกับบ้านและสวนทีวีด้วยนะครับ